อบต่อ ได้อยู่ได้กินอยู่ หาหา ไอ้นั่นใส่เนาะ ได้ป๊อปคอร์นแล้วไว้กินพรุ่งนี้ แต่เราต้อง เป็นอยู่จ้า ถือว่าสำเร็จเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่หาหา ไอ้นั่นใส่เนาะ ได้ป๊อปคอร์นแล้วไว้กินพรุ่งนี้ เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะ เป็นอยู่จ้า ถือว่าสำเร็จเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ แตกเหมือนป๊อปคอร์นไหม สิบนาทีผ่านไปเพื่อนๆดูดู ได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ ที่มันสุก ที่มันแตกก่อนมันจะไหม้ เป็นอยู่นะคะต้องเอาออกก่อน โอ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ดูว่ามันจะแตกไหม เดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟขึ้นอีก สิได้กินแล้วสิได้ คลิปนี้จะมาลองทำข้าวโพดข้าวโพด ลองมาทำ ป๊อปคอร์นดูนะคะ จะใส่เอาใส่หม้อ แล้ว ดูว่ามันจะแตกไหม เดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟขึ้นอีก สิได้กินแล้วสิได้เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะ เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะ ได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ เป็นอยู่จ้า ถือว่าสำเร็จเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่
ได้อยู่นะได้อยู่นะแตกอยู่
เป็นอยู่จ้า ถือว่าสำเร็จเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่
ต้องเอาออกก่อน โอ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ได้อยู่นะได้อยู่นะแตกอยู่
เข้ามารับชมคลิปให้ค่ะ แต่เราต้อง
แล้ว
ได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ
ที่มันสุก ที่มันแตกก่อนมันจะไหม้ เป็นอยู่นะคะ
หาหา ไอ้นั่นใส่เนาะ ได้ป๊อปคอร์นแล้วไว้กินพรุ่งนี้
ป๊อปคอร์นเรา ต้องเอาออกก่อน โอ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ แล้ว กินแล้วป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
หาหา ไอ้นั่นใส่เนาะ ได้ป๊อปคอร์นแล้วไว้กินพรุ่งนี้ คลิปนี้จะมาลองทำข้าวโพดข้าวโพด ลองมาทำ ป๊อปคอร์นดูนะคะ จะใส่เอาใส่หม้อ
ต้องเอาออกก่อน อุ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ อบต่อ ได้อยู่ได้กินอยู่ กินแล้วป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ที่มันสุก ไอ้ที่มันแตกก่อนมันจะไหม้ เป็นอยู่นะคะ เหลือนิดนึง
ได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ
ต้องเอาออกก่อน อุ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ไอ้ที่มันสุก ไอ้ที่มันแตกก่อนมันจะไหม้ เป็นอยู่นะคะ
คลิปนี้จะมาลองทำข้าวโพดข้าวโพด ลองมาทำ ป๊อปคอร์นดูนะคะ จะใส่เอาใส่หม้อ
เหลือนิดนึง ต้องเอาออกก่อน อุ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ อบต่อ ได้อยู่ได้กินอยู่ แล้ว
เป็นอยู่จ้า ถือว่าสำเร็จเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่
กินแล้วป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น ที่มันสุก ที่มันแตกก่อนมันจะไหม้ เป็นอยู่นะคะต้องเอาออกก่อน อุ้ย เดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ดูว่ามันจะแตกไหม เดี๋ยวจะลองเพิ่มไฟขึ้นอีก สิได้กินแล้วสิได้ แล้ว ได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ